สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้นะคะ เป็นวันพิเศษมากเพราะว่าเป็นวันแรกของปีใหม่นี้นะคะ เป็นวันที่ 1 เดือนมกราคมปี 2026 นะคะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการทรงนำของพระเจ้านะคะ ก่อนอื่นนะคะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่ และขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะคะ ในการเริ่มต้นวันใหม่นี้เราขอบคุณพระเจ้า เราขอการทรงนำที่มาจากพระเจ้าด้วยกันนะคะ สาธุการแด่พระเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระคุณความรักของพระองค์ที่พระองค์ทรงนำข้าพระองค์ทั้งหลายตลอดในปีที่ผ่านมาด้วยพระคุณของพระเจ้า และวันนี้เป็นวันใหม่เป็นวันแรกของปี ต้องการที่จะรับการทรงนำที่มาจากพระองค์ และขอพระองค์ทรงโปรดอวยพระพรพี่น้องทุกๆท่านในตลอดปีนี้ที่จะเต็มไปด้วยสันติสุขและความชื่นชมยินดีที่มาจากพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพระพรสำหรับในเช้าวันนี้ผ่านพระคำของพระเจ้าที่เราทั้งหลายจะได้รับกำลังที่มาจากพระองค์ ขอบคุณพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน วันนี้นะคะอยากจะให้หัวข้อในวันใหม่นี้นะคะว่า จับมือเดินไปกับพระเจ้านะคะ จับมือเดินไปกับพระเจ้า อยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่ 73 ข้อที่ 21 ถึง 24 นะคะ พระคำของพระเจ้าได้กล่าวไว้ดังนี้บอกว่า เมื่อใจของข้าพระองค์ขมขื่น เมื่อข้าพระองค์เสียวแปลบถึงหัวใจ ข้าพระองค์เขลาและไม่รู้เรื่อง ข้าพระองค์ประพฤติตัวเหมือนสัตว์ต่อพระองค์ ถึงกระนั้นก็ดี ข้าพระองค์อยู่กับพระองค์เสมอ พระองค์ทรงจับมือขวาของข้าพระองค์ไว้ พระองค์ทรงนำข้าพระองค์ด้วยคำปรึกษาของพระองค์ และภายหลังพระองค์จะทรงนำข้าพระองค์ให้ได้รับเกียรติยศ ขอบพระคุณสำหรับพระคำของพระเจ้าในตอนนี้นะคะ เมื่อข้าพเจ้าอ่านพระคัมภีร์ในตอนนี้เนี่ยก็เห็นถึง การทรงนำของพระเจ้านะคะ พระคุณของพระเจ้าตลอดปีที่ผ่านมานะคะ เป็นภาพอย่างเดียวกันกับพระคำของพระเจ้าในตอนนี้นะคะ เมื่อเราเผชิญความทุกข์ยากลำบาก และเรารู้สึกมันยากลำบากจริงๆ มัน บาดลึกไปถึงหัวใจของเรา เมื่อเราเผชิญเรื่องบางเรื่องที่เรารู้สึกว่าเราเหมือนคนเขลานะคะ ก็คือเราไม่รู้ว่าเราต้องจัดการ หรือว่าทำยังไงดีกับเรื่องที่กำลังเป็นไป และบางครั้งสิ่งรอบตัวอาจจะทำให้เราเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้น่ารักต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้านะคะ เหมือนในข้อนี้ที่บอกว่าข้าพระองค์ประพฤติตัวเหมือนสัตว์ต่อพระองค์ มันเป็นภาพของการที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมอารมณ์สติ คือความไม่น่ารักของเราที่เราปรากฏต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าเนาะ แต่สิ่งหนึ่งที่ผู้เขียนนะคะ ก็พูดถึงก็คือบอกว่าถึงแม้ว่าเขาจะเป็นแบบนี้นะ แต่สิ่งที่เขาทำอย่างหนึ่งนั่นก็คือเขายึดพระองค์ไว้เสมอนะ เขาอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าเสมอ เขาไม่ได้ละทิ้งพระเจ้าแม้ว่าในความจำกัดของตนเองที่เกิดขึ้นหรือความอ่อนแอ ที่เกิดขึ้นหรือบางเรื่องที่ทำให้ตัวเขาไม่ได้เป็นเหมือนที่เขาควรจะเป็นก็ตามนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่เขาไม่ได้ทำเลยนั่นก็คือการละทิ้งพระเจ้าเขาไม่ทำแบบนั้น เพราะฉะนั้นเขาอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าเสมอนะคะและสิ่งที่พระเจ้าทำคืออะไรพระเจ้าก็ไม่ปล่อยให้คนคนนี้ไปเหมือนกันเพราะพระคัมภีร์บอกว่าพระองค์ทรงจับมือขวาของข้าพระองค์ไว้ พระองค์ทรงนำข้าพระองค์ด้วยคำปรึกษาของพระองค์ และภายหลังพระองค์จะทรงนำข้าพระองค์ให้ได้รับเกียรติยศ นั่นคือสิ่งที่พระเจ้าทำกับคนที่รักพระองค์และคนที่พระองค์ทรงรักนะคะก็คือพระองค์ทรงจับมือขวาของเราไว้มือขวาเป็นมือที่เราจับ ถนัด เป็นมือที่มีกำลังนะคะเป็นภาพของมือที่ แม่นยำแล้วก็มีพลังมีกำลังนะคะ ซึ่งพระเจ้าจับมือของเราแบบนั้นเป็นภาพที่จับมือของเราอย่างแน่นหนาเลยนะคะและพระองค์ทรงนำเรา พระองค์ทรงนำเราด้วยคำปรึกษาของพระองค์ แม้ว่าข้างบนจะบอกว่าเขาเหมือนคนเขลาและไม่รู้ว่าต้องทำยังไงแต่พระเจ้าให้เขารู้ว่าเขาควรจะทำยังไง และเขาจะต้องเผชิญและฝ่าฟันสิ่งเหล่านี้ออกผ่านไปอย่างไรนะคะพระเจ้าให้เขามีความเข้าใจมีสติปัญญาแม้เขาจะบอกว่าเขาไม่ใช่คนที่มีสติปัญญาแต่ภายหลังเมื่อเขามีพระเจ้านำเขาเนี่ยเขามีสติปัญญาที่จะไปจัดการกับเรื่องเหล่านั้นหรือไปเผชิญกับสถานการณ์เหล่านั้นและภายหลังนะคะพระองค์ก็ทรงให้เขาได้รับเกียรติยศนั่นคือการที่เขาสามารถที่จะ ผ่านสถานการณ์แห่งความยากลำบากนั้นไปได้ ชีวิตเราเป็นแบบนี้นะคะหลายๆครั้งเราก็อยู่ในสถานการณ์แบบนี้เนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของครอบครัวบางทีเราก็ไม่รู้ว่าลูกของเราที่มีปัญหาแบบนี้เราจะช่วยเขายังไงเราจะต้องจัดการกับเหตุการณ์ที่กำลังเป็นไปในบ้านอย่างนี้ยังไงหรือว่าการงานของเราที่มันติดขัดมันวุ่นวายแบบนี้มันมีความยากลำบากเกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยเราต้องแก้ไขยังไงหรือเราจะช่วยคนคนหนึ่งที่กำลังอยู่ในความทุกข์ยังไงหรือตัวเราเองที่กำลังอยู่ในความทุกข์เราจะทำยังไงดีที่เราจะสามารถที่จะมีชัยชนะเหนือปัญหาที่เรากำลังเผชิญบางครั้งเรามีเรื่องราวมากมายที่มันเกินกำลังของเราจนเรารู้สึกว่าเราไม่มีสติปัญญาเลยที่จะมาจัดการหรือแก้ไขสิ่งเหล่านี้เลยไม่รู้ว่าต้องทำยังไงเลยนะคะและหลายครั้งตัวเราเอง เราเชื่อพระเจ้านะเรารักพระเจ้านะคะแต่หลายครั้งเราไม่ได้น่ารักต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้า แต่ไม่ใช่เพราะเราไม่รักพระเจ้านะแต่เพราะ บางอย่างที่มันก่อเกิดขึ้นกับตัวเราทำให้เราเป็นบุคคลที่ไม่ควรจะเป็น เหมือนกับบางครั้งลูกๆก็ไม่ได้น่ารักไม่ได้ทำตัวน่ารักเสมอนะแต่ไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่รักคุณพ่อคุณแม่เขาก็เลยทำตัวไม่น่ารักใส่คุณพ่อคุณแม่มันไม่ใช่ภาพแบบนั้นแต่มันเป็นความอ่อนแอที่เกิดขึ้น หลายครั้งในหลายๆสถานการณ์ของชีวิตเราเราก็เป็นแบบนั้นกับพระเจ้าด้วยนะคะบางทีเราก็ทำตัวไม่น่ารักใส่พระเจ้า บางทีเราก็ปฏิเสธพระเจ้าด้วยทำร้ายหัวใจของพระเจ้าด้วยนะคะแต่ถึงกระนั้นสิ่งที่พระเจ้าทำกับเราคือพระองค์ยังจับมือของเราไว้นะคะพระองค์ไม่ได้ละทิ้งเรา ไม่ได้ทอดทิ้งในเวลาที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ เชื่อว่าตลอดปีใหม่นี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ บางครั้งมันอาจจะเกิดเหตุการณ์บางอย่างที่มันไม่คาดคิดที่เราไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงหรือบางครั้งตัวเราเองก็อาจจะมีความอ่อนแอกับพระเจ้าในสถานการณ์บางเรื่องนะคะ อาจจะทำตัวไม่ได้น่ารักต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้าได้เหมือนกัน แต่สิ่งหนึ่งที่หนุนใจพี่น้องก็คือ อย่าปฏิเสธที่จะจับมือ กับพระเจ้าแล้วเดินไปกับพระองค์ แม้ในสถานการณ์ของความอ่อนแอของเรานะคะก็อย่าปฏิเสธ หรืออย่า สะบัดพระหัตถ์ของพระเจ้าไปนะให้เรายังคงจับมือของพระองค์ไว้แล้วก็เริ่มต้นใหม่กับพระองค์ในความอ่อนแอของเราอ่อนแอตรงไหน จัดการตรงนั้นนะ อะไรคือปัญหาสิ่งนั้นคือสิ่งที่เราจะต้องจัดการกับตัวเรานะคะร่วมกับการจับพระหัตถ์ของพระเจ้าไปด้วยนะก็คือการพึ่งพาพระเจ้าในการ เปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขเหตุการณ์ที่มันกำลังเป็นไป ถ้าที่ผ่านมาเราอาจจะมีวิธีการบางอย่างในการไปจัดการปัญหาไม่ถูกต้อง เราก็เปลี่ยนวิธีการใหม่ขอพระเจ้าให้เรารู้ว่า เราจะต้องรับมือยังไง ลูกของเราดื้อเมื่อก่อนเราอาจจะใช้กำลังในการจัดการแต่ถ้าหากว่าเราไม่สามารถจัดการมันได้แล้ว วิธีนี้ไม่สามารถช่วยเขาได้ เราต้องกลับมาหาวิธีของพระเจ้า ในการที่จะช่วยกันและกัน ถ้าหากว่าเรายังไม่สามารถที่จะทำในสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายไว้ได้ เมื่อก่อนเราอาจจะพึ่งพากำลังตัวเอง แต่วันนี้เราเริ่มใหม่ ขอพระเจ้าให้เรามีกำลังสติปัญญาที่เราจะสามารถทำได้ ทุกๆอย่างนะคะเราพึ่งตัวเองอย่างเดียวไม่ได้นะคะเราต้องพึ่งพระเจ้าและร่วมมือกับพระเจ้าในการ ดำเนินไปเพราะฉะนั้นการจับมือเดินไปกับพระเจ้านั่นคือสิ่งที่เราต้องทำ ไม่ใช่แค่จับมือแล้วให้พระเจ้าฉุดเรา แต่เราต้องเดินไปกับพระองค์ด้วยนะคะก็คือเราเองต้องขยับ เราเองก็ต้องร่วมมือ เมื่อเรามีบางเรื่องที่เราต้องการการช่วยเหลือจากพระเจ้าเราเองก็ต้องทำบางอย่างเพื่อที่จะ ร่วมเดินไปกับพระองค์ด้วยเนาะก็ขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังเราทั้งหลายนะคะ ไม่ว่าวันนี้เราจะเผชิญกับเรื่องอะไรปีใหม่นี้ เราจะเริ่มต้นด้วยการจับมือและเดินไปกับพระเจ้าในทุกๆเรื่องของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เราต้องการการช่วยเหลือจากพระองค์ หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เราต้องการที่จะปฏิบัติพระองค์ การรับใช้พระองค์ ทุกอย่างเหล่านี้ให้เราจับมือและเดินไปกับพระองค์ในการเริ่มต้นในปีใหม่นี้ด้วยกันนะคะ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะคะเราร่วมใจกันอธิษฐานค่ะ สาธุการแด่พระเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับความรักพระคุณที่พระองค์ประทานแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายตลอดปีที่ผ่านมาพระองค์ทรงนำข้าพระองค์ทั้งหลายด้วยความรักของพระองค์ด้วยพระคุณของพระองค์ แม้ในเวลาที่เราไม่ได้น่ารักความรักของพระองค์ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเลย ในเวลาที่เรารู้สึกว่าเราผิดพลาดและล้มเหลว พระองค์ก็ไม่ได้ลดคุณค่าของเราแต่พระองค์ทรงรักแล้วก็ให้เกียรติเราพระองค์ทรงฉุดเราขึ้นแล้วก็พยุงเราไว้และจับมือของเราเดินมาจนถึงวันนี้และเราเชื่อว่าวันนี้ไปจนถึงตลอดชีวิตของเราพระองค์จะทรงจับมือเราและพระองค์จะไม่ปล่อย เพราะฉะนั้นขอพระองค์ประทานกำลังให้แก่เราทั้งหลายที่เราจะเดินไปกับพระองค์ในทุกๆวัน ไม่ว่าทุกๆเรื่องของชีวิตเราก็จะจับมือของพระองค์และดำเนินไปกับพระองค์ ขอพระองค์ทรงเสริมกำลังเราทั้งหลายขอบพระคุณพระองค์ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกๆท่านที่หลายท่านอาจจะมีเป้าหมายใหม่ในการเริ่มต้นใหม่กับพระเจ้าในหลายๆเรื่องขอพระเจ้าเพิ่มเติมกำลังให้กับเราตั้งแต่วันนี้วันที่1จนตลอดชีวิตของเราเราจะดำเนินไปกับพระองค์ขอบคุณพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ